อยากจะยืมแฟนใครก็ยืม คุณกล้าดียังไงเนี่ย
เออพี่จะไม่ทำให้แฟนน้องบุบสลายนะ
ไม่บุบสลาย คุณคิดได้แค่นี้ใช่ไหม ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยนะมันต้องเจอแบบนี้
อาคาเรีย X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน มุกกี้ไม่ได้มาช้าเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่ช้าเลยครับ
ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ทำไมถึงชอบกินโยเกิร์ต Richesse
อร่อยอร่อย รู้สึกดีทุกครั้งที่กิน
Richesse
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ น้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ว้าว โยเกิร์ต Richesse แพ็คสี่ทุกรสแถมฟรี สอง ถ้วย เพียง หกสิบสอง บาท ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
เธอเธอ
อ๋อ
ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
สัปดาห์นี้เตรียมเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับนักร้องนำวงร็อกในตำนาน กั๊กเหลาโลม
ขอบใจ เธอแต่มันไม่จำเป็น
แต่มายืนแบบนี้
มีคู่แล้ว
มีคู่แล้วเสียใจขอบคุณคุณกั๊กกลับได้เลยค่ะ
มาแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเพิ่งรีบไล่ผมได้
คู่รักตัวจริงของเขาจะเป็นใคร
แกเบอร์
คู่ไหนใช่เลย Secret Love วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็น
ดูเด็กลงนะ
จริงครับ
ไปทำอะไร
ได้กับปาล์มเลยปาล์มมาแก่
ขาวทั้งชุดขาวทั้งขาเลย พี่บัตรต้องช่วยผู้หญิงด้วยนะพี่บัตรช่วยแต่ผู้ชายอ่ะมันไม่ได้นะพี่จะแกงตะไคร้เหรอพี่ทัศน์ ถ้วยตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้ถ้วยใหญ่ๆนี่มันไม่ใช่ต้มยำมันคือมันต้มของเหลือมีสั่งด้วยปากสั่นเลยสั่นแล้วอ่ะ
จริงๆอยากบอกว่าอร่อยแต่ยังไม่แน่ใจ
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย ใหม่ทรีทเมนต์เพื่อผมนุ่มหอมนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใครว่ากระบะมีไว้แค่ใช้งาน
ไม่เคยมีใครทำ ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ และความคิดที่ว่ารถแบบนี้นั่งไม่สบาย ทั้งหมดคือแรงผลักดันให้เรากล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ฝ้าแดดลึก จุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกการนิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ยำยำสูตรเด็ดต้องลองมาชิมเส้นใหญ่สูตรเด็ดรสผัดชาทะเล
ต้องนี่แหละรสต้มยำกุ้งน้ำข้นต้องมาลอง Come and taste me.
ยำยำสูตรเด็ดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแซ่บซีดโดนใจ
ยำยำ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ดื่มแมกโนเลีย ยู เอช ที ใหม่ นมดีๆ อร่อยชัวร์ลองเลย สิบ บาท
ผู้หญิงอย่างคุณนี่นะ มันต้องใจแบบนี้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่จะไม่ทำอย่างนี้แล้วพี่จะไม่ยุ่งกับแฟนชาวบ้านอีกเลยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
หน้าพี่ตอนกลัวนี่ตลกเหมือนที่พี่ปั้นบอกจริงๆด้วยเนอะพี่ปั้น